สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PRODx Academy และวันนี้เราจะมาทำผลงานชิ้นนี้กันครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราเปิดภาพที่เป็นภาพฝนขึ้นมานะครับผม จากนั้นครับผมจะนำภาพที่เป็นภาพเมือง city นี้นะครับมาใส่ในโปรเจกต์ภาพที่เป็นภาพฝนนะครับ คลิกซ้ายค้างครับลากเข้าไป พอปล่อยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าภาพมันดูใหญ่เกินไปใช่ไหมครับ ให้เรากด Alternate ค้างครับ แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งซูมออกขึ้นมาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นครับให้ทำการกด Ctrl T นะครับ เป็นการย่อไซส์ลงมาครับ กดคลิกซ้ายย่อไซส์ลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ย่อไซส์ให้มันอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า จากนั้นครับผมจะมาทำให้มันดูเบลอนะครับผม blur ที่ผมจะใช้เนี่ยคืออันนี้ครับผม เข้าที่ filter blur นะครับ แล้วก็ lens blur ตรงนี้ ผมจะใช้ lens blur นะครับแทนส่วนที่เป็น Gaussian blur เพราะว่า lens blur เนี่ยจะให้การเบลอแบบว่าได้ bokeh ที่สวยงามกว่าการใช้ Gaussian blur นะครับ เห็นไหมครับ จะมี bokeh เป็นกลมๆระยิบระยับเต็มเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับ radius ได้ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่มันเป็นจุดกลมๆแสงเนี่ย อยากให้มันแบบว่าเป็น bokeh มาก bokeh น้อยเนี่ย ตรงเนี้ย radius ตรงเนี้ยปรับได้เลยนะครับ ผมปรับเป็นประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด นะฮะ จากนั้นกดโอเคครับ เบลอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะมาทำให้มันดูแบบว่าเป็นฉากหลังครับ เหมือนแบบว่าใช้กระจก layer เนี้ยเป็นกระจกรถนะครับ ส่วนภาพวิวเนี้ยเหมือนแบบว่าฉากที่อยู่ด้านนอกรถเรานะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดเนี่ยของ layer ที่เป็นภาพวิวตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดเป็นตรงนี้ครับ overlay นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะได้แบบว่า feel แบบส่วนที่เป็นกระจกเนี่ยอยู่ด้านหน้าเรานะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นเมืองเนี่ยอยู่ด้านหลังเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า จากนั้นครับผมจะมาใช้ตรงนี้ครับ ส่วนที่เป็น text ตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์คำที่ต้องการครับ เป็นคำอะไรก็ได้นะครับ ฟอนต์ที่ผมจะใช้เป็นตรงนี้นะครับผม yellow tail นะฮะ พิมพ์คำที่ต้องการได้เลยครับ ผมมาเป็นคำว่า lonely นะครับผม แล้วก็ใช้ฟอนต์ yellow tail นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับผมก็ทำการย่อหรือขยายไซส์ตามที่ต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกด move to แล้วก็ลองวางดูนะครับว่ามันโอเคกับเราหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับผมจะมาทำให้มันเอียงไปด้านบนนะครับทำให้แบบว่าระนาบมันดูไม่เท่ากัน กด Ctrl T ครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับ คลิกซ้ายตรงนี้ลากขึ้นไปนะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้แนวระนาบที่มันไม่เหมือนกันนะครับ แบบว่าเป็นการเฉียงขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นกด enter ได้เลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ได้ฟอนต์ที่แบบเอียงๆแล้วนะครับ จากนั้นครับผมจะมาทำให้มันมีเอฟเฟกต์การย้อยของฟอนต์อันนี้ครับผม เอาแบบว่าคล้ายๆกับฝนที่มันหยดลงมานะครับ ให้เราเข้าที่ layer text ตรงนี้ก่อนนะครับผม จากนั้นคลิกขวาครับ เลือกเป็น Rasterize Type นะครับตรงนี้ มันคือการเปลี่ยนจาก layer ที่เป็น text หรือว่าเป็นฟอนต์เนี่ยให้เป็น layer ธรรมดา layer ทั่วไปนะครับ อ่ะ เปลี่ยนให้เป็น Rasterize Type แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นครับมาเข้าที่ตรงนี้ Filter นะครับผม แล้วก็ Liquify นะอ่ะเมื่อเราเข้า Liquify มาแล้วครับ มันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้เรามาเข้าที่ตรงนี้ครับ forward warp to นะครับ คีย์ลัดคือปุ่ม W นะครับผม ให้เรากดลอลิงหรือบอใบไม้ครับ เป็นการย่อหรือขยายไซส์นะครับ ผมมาเป็นขนาดนี้นะครับผม แล้วผมก็คลิกซ้ายลากลงมานะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้มันย่อๆอย่างนี้ ถ้าแบบว่าทีเดียวไม่อยู่ก็ใช้หลายๆทีก็ได้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ผมจะทำให้เทคของมันเนี่ยดูแบบว่ายาวๆนะครับ คล้ายกับเม็ดฝนที่มันหล่นลงมานะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้แบบว่าคลิกซ้ายย้ำๆนะครับ พยายามเน้นเม็ดฝนตรงปลายเนี่ยให้มันแบบว่ามีความ กลมๆนะครับ เพราะว่าถ้าทำให้มันดูแบบแหลมๆเนี่ยมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ สลับกับการกดลอลิงและบอยไม้นะครับ เป็นการย่อหรือขยายไซส์ในหัวบัตรของส่วนที่เป็น forward warp to ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ คลิกซ้ายย้ำๆไปนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ถ้าจะ move ก็กด space bar ค้างครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างจะเป็นการใช้ฟังก์ชัน move to นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่จินตนาการเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าไม่โอเคเนี่ยกด Ctrl Z ได้นะครับ เป็นการ undo นะครับ ลองทำต่อไปได้เลยครับ ตามใจชอบเลยนะขั้นตอนนี้ นี่ได้แล้วครับสำหรับการทำจำลองเม็ดฝนของส่วนที่เป็น text หรือว่าตัวอักษรตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะฮะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ฟอนต์ที่เป็นแบบว่าคล้ายๆกับเม็ดฝนที่มันย้อยลงมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับให้ทำการ move ในส่วนที่เป็น layer text ตรงเนี้ยหรือเป็น layer font ตรงเนี้ยคลิกซ้ายลากลงมาในส่วนที่เป็นใต้ layer ที่เป็นภาพเมืองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราจะมาเปลี่ยน text ตรงนี้ให้มันดูเข้ากับสภาวะแวดล้อมของภาพนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดตรงนี้นะครับ จาก normal เป็นตรงนี้ครับ overlay นะครับ นี่ครับ พอเป็น overlay เนี่ยมันจะมีความโปร่งใสนะครับของส่วนที่เป็นตัวอักษรนะครับผม จากนั้นครับกด Ctrl J เพื่อเป็นการทำซ้ำทำให้มันดูชัดขึ้นนะครับผม นี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ผมจะมาทำให้มันดูไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนที่เป็น layer อีกอันหนึ่งเนี่ย ผมจะทำการกด Alternate ค้างแล้วก็ใช้ layer mask ตรงนี้นะครับ Layer Mask สีดำคือการซ่อนนะครับ สีขาวคือแสดงนะครับ ผมจะมาแสดงทีละจุด หรือว่าเป็นจุดที่ผมต้องการนะครับ ผมก็ใช้ brush นะครับ แล้วก็ใช้สีขาวตรงนี้นะครับทำการขยายไซส์ก่อนนะครับ ผมจะมาทำให้ข้างบนเนี่ยตรงหัวฟอนต์เนี่ยมันเข้มๆนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะแบบว่าจางๆนิดนึงนะครับ ผมใช้เป็น opacity ร้อยนะครับ ใช้ตรงนี้เป็น soft round นะครับผม แล้วก็ hardness ศูนย์ แล้วก็ไซส์เป็น สามร้อย พิกเซลตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็ระบายได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีความชัดของส่วนที่เป็นหัวนะครับ อย่างนี้นะฮะอ่าลองลด opacity ลงมาดูได้ครับ สมมุติถ้ามันแรงไปประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการทำภาพตัวอักษรบนกระจกที่มีแบบว่าฝนตกนะครับ สังเกตได้ว่าเทคนิคที่ผมมาสอนเนี่ย เทคนิคไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับผมแค่ใช้ layer ประมาณ สามถึงสี่ layer เท่านั้นเองนะครับผม ส่วนใครที่เรียนแล้วนะครับผมเรียนคลิปนี้จบแล้วเนี่ยยังมีส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจครับ ตอนนี้ผมมีคอร์ส Photoshop ครับผมมีทั้ง Basic แล้วก็ Pro Photoshop จำหน่ายอยู่นะครับผม ถ้าซื้อคู่กันเนี่ยจะมีราคาพิเศษ แล้วก็แถมของแถมเป็น Preset Lightroom ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีคอร์สน้องใหม่ครับในส่วนที่เป็นคอร์ส Lightroom นะครับ ซึ่งคอร์ส Lightroom นะครับจะมีการสอนที่ครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงระดับมืออาชีพเลยนะครับผม ซึ่งถ้าซื้อคู่กัน สาม คอร์สเนี่ยจะมีราคาพิเศษให้ แล้วก็แถม Preset Lightroom ให้อีกเช่นเคยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับว่าผมจะเอาอะไรมาสอนนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ